มาแล้วรอบนี้ผมจะเล่นเป็นอาร์เลนและผมได้เล่นในตำแหน่งออฟเลนซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายที่สุดแล้วสำหรับผมผมก็จะเล่นแบบนี้ฟาร์มคลิปในเลนหนึ่งชุดตีนกแล้วก็กลับมาฟาร์มคลิปในเลนอีกหนึ่งชุดจากนั้นก็ไปต่อที่เลนกลางแต่คราวนี้ผมอยากดักซุ่มดูสักทีเพื่อจะมีผู้โชคร้ายและโมโทอสก็มาผมจะพุ่งไปล็อกขาเขาแต่เรสถยออกถ้าผมล็อกไม่ได้และโมทอสก็รอด ผมจะต้องกลับไปที่เลนด์ดาร์คซ์เลเยอร์เหมือนเดิมแบบมือเปล่าผมกลับมาฟาร์มต่อฟาร์มอย่างบ้าคลั่งฟาร์มเหมือนกับว่าจะเอาเงินไปใช้ในชีวิตจริงได้แต่แล้วจูจูโมทอสก็มาล่านกผมท,ท,ทั้งที่ผมตีอยู่นานแล้วนี่มันเป็นการหย่ำมศักดิ์ศรีของออฟเลนชัดๆผมกล้าพูดเลยว่าผมจะตามล่าและฆ่าเขาให้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกอยา่าสตาร์เบรส์สตรีมโอเคผมว่าผมผิดเรื่องแล้วอ่ะ ผมไปก่อนดีกว่าผมไปฟาร์มคลิปที่เลนกลางและโมทอสก็มาถึงพร้อมผมมันหยามศัก์สีกันเกินไปแล้วผมเริ่มเปิดสตาร์บัสรี่ไปถึงรอบแต่เขาก็หนีไปได้ผมก็เลยต้องกลับไปที่เลนล่างฟาร์มคลิปต่อเหมือนเดิมผมจะต้องหาเงินเยอะๆจะได้ไล่ฆ่าโมทอสได้ดูเหมือนว่าโอกาสจะมาหาผมเองเลยเขาคงอยากผมแก้แค้นโมทอสโอกาสมาถ,ถึงแล้ว สตาร์เบรสสตรีมแต่ผมไม่ได้คิวอะแย่จังตอนนี้ผมวิ่งตีคู่มากับเตียวเซียนผมจะคิวเขาให้ได้โอกาสมาแล้วผมพุ่งข้าไปฟันและกัดจังหวะอันติหลบสก,กิลสอของเขาแล้วก็ได้คิวมา1คิวจะนั้นผมหนีรอดมาได้แบบวุดวิดตอนนี้ผมต้องโกยแนบแล้วโอ้แต่ฟาร์มคิวไม่ได้แต่ถ้าสักกองสองกองก็ผมไม่เป็นไร เอาล่ะเลือดผมกลับมาแล้วเวลาหาบวกต่อแต่เพื่อเขาบวกกันไกลเกินไปซึ่งผมต้องมาการชีิล่างเอาว่าไงโมทอสเขาเดินผ่านผมไปเหมือนผมเป็นขยะเบียกที่เขาไม่สนใจแล้วนี่มันหยามออฟเลนกันเกินไปแล้วด้วยศัก์รีนี้ผมว่าหลายคนคงจะไม่ยอมแน่ซึ่งผมก็เช่นกันต้องล้างแค้นเพือ่อสตาร์เบอร์สตรีมตายซะเอา ไม่ตายมาให้ผมตายแน่อย่างน้อยผมก็ได้มาหนึ่งตัวโอเคแรสผมเอาไม่ได้ด้วยตอนนี้ผมต้องดักซุ่มแล้วและลินดิสก็เดินมาเป็นเหยื่อผู้โชคร้ายเสร็จไปหนึ่งแล้วก็ตามด้วยตัวที่2ที่นี้ผมจะหนีออกแต่ผมต้องหลบป้อมก่อนโดยการอันติใส่โมทอสเพื่อไม่ให้ป้อมเล็ง และก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งได้เวลาทำหน้าที่แทะป้อมแล้วเอาล่ะผมเหลาป้อมชั้นป้อมล่างแล้วก็ป้อมบนเสร็จหมดแล้วและแค่ตรงกลางกับป้อมในตอนนี้ผมยืนดูต้นไม้กำลังตีคีปอยู่เอล่ะได้โอกาสผมมาแล้วเไปไหนแล้วเนี่ยขอสตาร์เบร์สตรีมหน่อยอย่าหนีเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่ล้อมไม่หมดแล้วได้มาเพิ่มอีกหนึ่ง สกอรขง Rest. เอาละตอนนี้เล่นกลางโดนเนี่ยผมกำลังวิ่งมาและขอสักหนึ่งคิวไม่ไงเพื่อผมขอเคิียรผมเป็นปลวกที่รอแทะป้อมอย่างเดียวได้มาหนึ่งหนีหนนน,นีทางใครทางมันตอนนี้หน้าที่ผมคือการเหล่าป้อมแล้วได้มาเพิ่มอีกหนึ่งเอ่อโมทอสอยู่ข้างล่างเหรอผมขอคลิปกองนี้ก่อนมาแล้วมาแล้ว ผมลอกไว้หนึ่งทีและก็ s t a r b u r รสต์ r รีมแต่นาครอสเป็นคนเก็บคิวไปได้จากนั้นผมพยายามจะตามต่อแต่ดูเหมือนว่าจะตามยากซะแล้วเนื่องจากโดนตันรัวๆเลยจากนั้นต้นไม้ตบมือหนึ่งทีและพวกเราก็เลยลุมกันสังคกยนาเขาเอาละได้เวลาตัดไม้ได้มาอีกหนึ่งคราวนี้เป็นคิวของผมแล้ว แต่คงตามต่อไม่ได้แล้วล่ะคราวนี้เพราะพวกเขาอยู่กันลึกเกินไปแถมดาเมจก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะตอนนี้คุณคงจะเห็นแล้วว่าเงินผมมีพอที่จะซื้อไอเทมได้หนึ่งชิ้นเลยแต่ตอนนี้ผมลืมดูอะผมกำลังบ้าคลั่งกับการฟาร์มอยู่และผมก็เลือกออกเป็น m e d a l l i o n of Troy หรือเกาะกันเวทจากนั้นผมดิงก็ไปหาเตียวเซียนและก็ฟันแบบไปยัง้งได้มาหนึ่งคิวและต้องรีบถอยออกมาอย่างเร่งด่วนแต่ขอโมอทอสมาเพิ่มอ,อีกหนึ่ง ตอนนี้ทางสะดวกแล้วแต่คราวนี้เซริมออกมาการบ้านผมเลยฟิกเกอร์ไปแล้วล็อกขาไว้1ทีซึ่งมันทาให้เขาโดดไม่ได้และก็เก็บคิวมาได้1คิวจากนั้นผมเริ่มทําการตีบ้านต่อแต่คลิปยังไม่มาโอเคมาแล้วแล้วเราก็ชนะซึ่งผมคิดว่ารอบนี้มันเล่นไวเกินไปผมเลยจะไปต่อรอบ2คราวนี้ผมได้ยืนเล่นชนกับยีน้าและผมกับเขาบวกกันบ่อยสุด,สด เนื่องจากเขาพยายามจะลัดนกผมมันไม่ต่างอะไรกับการท้าไฟและผมก็ได้เริ่มไฟกับเขาหนึ่งไฟแต่เขาก็หนีไปได้และผมก็เริ่มไฟกับเขาอีกแต่คราวนี้ผมชนะเพราะว่าทูเลนมาช่วยไว้และผมก็เริ่มไฟกับเขาอีกรอบและอีกรอบ เขาที่ผมเปิด Starburst Stream เยอะแต่เขาแรงเกินไปผมต้องอัติก่อนแล้วก็ไฟต่อและเขาก็หนีอีกครั้งจากนั้นผมก็เริ่มดักและก็ฟลิกเกอร์ไปล็อกขาเขาไว้ไม่ให้เขาหนีและคราวนี้เป็นครั้งที่ผมได้คิวเขาแล้วด้วย Starburst Stream และผมก็ขอคลิปชุดหนึ่งก่อนจะกลับบ้านไปละคราวนี้เกิดการโดนเนียขึ้นที่เลนล่างผมต้องมาแล้ว เฮ้ยสตาร์เบรสสตรีมโอเคเอาละผมคงสู้ไม่ไหวแต่นี่ก็ดีที่สุดแล้วฝากที่เหลือด้วยเออนั่นแหละข้ามันเออเอาให้หมดตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่เป็นจอมปลวกในการตีบ้านผมเหล่าไปได้ครึ่งหลอดแล้วและทีนี้ Bright เขาอยากสู้กับผมแบบหนึ่งต่อนหนึ่งผมเลยจัดให้เขาจากนั้นผมเปิดสตาร์เบรสสตรีม มันทำให้เขาต้องเปิดอันติตามด้วยเพอาะเขาสู้ผมไม่ได้จากนั้นผมปล่อยให้เขาเลือดไหลาตายแล้วก็รีบวิ่งหนีมาทำไรอะ่ะเอาละา่ะเขาได้ของจริงแล้วผมเก็บแวนไปก่อนหนึ่งตัวและตามด้วยมากังก้าจากนั้นผมก็สตาร์บิร์สตรีมใส่ยีหนะ้าผมไม่ได้คิวใครเลยนอกจากแวนคนเดียวผมจึงกลับไปฟาร์มต่อและดันพ้อมต่อเหมือนเดิม เอาละตอนนี้ยีหน้าเขาเล่งชูเลนผมเลยกลับมาช่วยแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วถ้าเราเสียทูเลนไปก่อนจากนั้นผมเก็บยีหน้าและจากนั้นก็ตามด้วยไบรท์และมาแกงก้าคราวนี้ผมได้ไบรท์และยีหน้ามาสองตัวรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ผมต้องรีบมาเติมเพื่อนแล้วเพราะว่ามีหน้าคงยืนรับดาเบจห้าตัวไม่ไหวแน่และไบรท์ก็ตายไปก่อนตอนนี้ผมต้องยืนค้ำให้ทูเลนเอาละดูเหมือนว่าเขาจะคิวคนเดียวไม่แบ่งใครเลย ตัวนี้ผมขอตัวนี้ผมขอและเขาก็เอาไปอีกโอเคผมไม่ได้คิวเลยอะตอนนี้ผมกำลังรอตกบึกอยู่และทันใดนั้นมึกก็เดินมาผมเลยเริ่มโจมตีแต่ดูเหมือนว่าตัวนี้มันจะใหญ่เกินไปหน่อยผมจึงขอถอยไปตั้งหลักและกลับมาสู้ใหม่เอ่อดวงมาหน่อยเร็วผมล็อกต่อไม่ให้เดินหนีและก็รุมกันสกรมได้มาอีกหนึ่ง คราวนี้ผมได้คิวฮะแต่ตอนนี้แวนยืนแหลมอยู่คนเดียวผมจึงไปสองเคราะห์ให้1ทีอยากให้เขาไปอยู่กับเพื่อนเ็เงี้ยคราวนี้มาเกนกาเขาวิ่งตามมาด้วยความหิวโหยเขาวิ่งมาด้วยความเร็วสูงซึ่งผมก็วิ่งเร็วอยู่เหมือนกันและก็ตามผมไม่ได้เพราะเรื่องการหนีเนี่ยบอกเลยว่าผมที่1อยู่แล้วขณะที่ผมกำลังตีดัร์ซเลยเยอร์กันอยู่ จูจ่ๆไฟก็เริ่มขึ้นและไฟนี้คงจะเป็นไฟปิดฉากแล้วผมเก็บแว่นไปก่อนหนึ่งตัวจากนั้นผมตามด้วยมาแกงก้าเอาล่ะมีหน้ารวบให้ผมก็เลยเปิด Star ์เบร t s ์สตรีผมได้เพิ่มมาหนึ่งคิวในหนึ่งไฟนี้จากนั้นพวกผมที่เหลือก็ตามมาสะสางงานต่อให้เสร็จโดยการเก็บยีหน้าและไบรท์ต่อเอาล่ะไฟนี้มันจบแล้วจากนั้นพวกเราก็เอนบ้าน และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นมาเกงก้าเด้อ